สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาไปรับของฟรี บอกเลยว่าเป็นหมวกแฮมเบอร์เกอร์สุดน่ารัก ใครไม่มีไม่ได้แล้ว เข้า map ตามพี่แป้งมาเลย Tommy Play เดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเหมือนเดิมเลยนะคะ ไปดูกันเลย ว้าว พอน้องๆเข้า map มานะให้น้องๆกดตรง map สีฟ้านะ นี่แล้วก็กดไปเลยจ้า ตรงนี้เลยมันจะเป็น map ใหม่นะคะ น้องๆ ไม่ใช่ map ที่เป็นขี่จักรยานเหมือนเดิมนะ เป็น map ใหม่นะคะพอเราขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะ ให้น้องๆวิ่งตามพี่แป้งมาเลย ก่อนอื่นจะบอกเลยนะคะ ว่าให้น้องๆนะคะ ใส่กระเป๋าที่เป็นฮอทดอกที่พี่แป้งสอนไปคลิปที่แล้วมาด้วยนะ ไม่งั้นมันจะลงน้ำไม่ได้นะ พอเราใส่มาแล้วนะคะ น้องก็ดำน้ำตามจุดของพี่แป้งมาเลย พอเราลงน้ำมาได้ปั๊บนี่ด้านขวาล่างพี่แป้งได้แล้วของนะ บอกเลยว่าทำไม่ยากนะคะทำง่ายๆ แต่เพียงว่าน้องๆจะต้องไปทำกระเป๋าฮอทดอกก่อนนะคะ ถึงจะทำได้นะ ใส่มาด้วยนะคะ ไม่งั้นไม่ได้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเฮ้ยมันได้จริงไหม หมวกมันจะน่ารักขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ ว้าว เราได้หมวกแฮมเบอร์เกอร์มาแล้วบอกเลยว่าน่ารักมาก ที่เป็นรูปมืออยู่ข้างๆนะคะ พี่แป้งสอนทำแล้วนะคะ ไปดูได้เลยนะ นี่พี่แป้งใส่ให้ดูแล้วบอกเลยว่าหัวโผล่นิดนึงน้องๆ น่าจะหัวไม่โผล่เหมือนพี่แป้งเนาะยังไงก็น่ารักมาก
Okay.
ดูเลยพอสะพายคู่กันมันน่ารักมากเลยนะน้องๆ บอกเลยว่าสายฟรีจะต้องมี เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้นะคะหากน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปอีกนะคะ รอติดตามเลยเจอกันคลิปหน้าค่ะ